รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เฮ้ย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 
โอ้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวนะทานโทษครับคุณเล่นคุณเป็นใครคะเนี่ย
ผมเล่นเป็นควายครับ
เล่นเป็นควายแล้วมีสิทธิ์อะไรมาสั่งคัดล่ะคะ คุณคัดทำไม
ผมอยากจะรู้ไอ้พระเอกนี่พระเอกใหม่ใช่ไหม
เอาคุณรู้ได้ไงพระเอกใหม่
ควายบ้านแล้วจูงควายทางด้านหลังอะ
แล้วควายก็จูงไงอ่ะ
ควายก็จูงข้างหน้าเลย
เอา
ควายจูงข้างหลังโดนควาย
ก็พูดมันไม่ไปแขวนคอล่ะคะ
ก็พวนอยู่ข้างหลังครับ
นี่คุณเป็นควายใช่ไหม
ใช่ครับ
ควายเป็นอะไร
ควายเป็นสัตว์
ควายเป็นสัตว์ในบทน่ะควายพูดไม่ได้ เข้าใจไหมคะ คุณน่ะเล่นเป็นควายควายน่ะเป็นสัตว์ไม่มีพูดไม่ใช่ภาษามนุษย์ค่ะพูดไม่ได้นะคะเข้าใจไหมคะ
ครับ ครับผม เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วพูดทำไม คุณเล่นเป็นอะไร ถามนี่จะเล่นเป็นอะไร
เป็นควายครับ
ควายเป็นอะไร
ควายเป็นสัตว์
พูดได้ไหม
พูดไม่ได้
แล้วพูดทำไม เหมือนจะไม่เข้าใจนะเนี่ย
เริ่มไม่เข้าใจแล้ว
ก็คุณน่ะเล่นเป็นควายไง
ก็เลยเป็นควายไง
ควายพูดไม่ได้ใช่ไหมแล้วพูดทำไมอ่ะพูดทำไม
พี่เป็นอะไร
อะไร
พี่เป็นอะไร
ภูมิกับไง
ผู้กำกับเป็นอะไร
เป็นคน
เป็นคนแล้วคุยกับควายรู้เรื่องเหรอ
โอ้ยพระเอกชอบ
โอ้โห หัวเราะเยาะเย้ย
แล้วคุณจะเอาไงอ่ะ
เอาไงดีครับ
ก็ไม่ต้องจุงแล้วกันเอาออกเอาออกเอาออก
ครับ
แล้วไอ้ขวัญมันจึงจูงควายมากลางทุ่งชีวิตของมันระทดยิ่งนักมันเสียคนรักของมันไปให้กับชายบางกอกและแล้วไอ้ขวัญมันจึงรำพึงรำพันกับตนเองขึ้นว่า
นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่รำพึงรำพันกับควาย
นั่นไง นั่นไง คิดแล้ว
และแล้วไอ้ขวัญมันจึงรำพึงรำพันกับตนเองขึ้นว่า
โธ่ ชีวิตฉัน ไม่เหลือใครแล้ว มีคนรัก คนรักก็จากไป ทิ้งไว้เพียงฉัน กับ ควาย ฉันก็มีเองเพียงคนเดียวเองต้องอยู่กับฉันนะ เองอย่าทิ้งฉันไปนะ ควายโว้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่คุณมีปัญหาเยอะจังเลยเนี่ยฮะ
ก็ควายควายควายกอกหูผมนะครับ
ก็คุณเล่นเป็นอะไรล่ะ
ก็เลยเป็น
คุณเล่นเป็นควายเขาก็ลำพึงลำพันกับควายนะถูกแล้วนั่งลงไป นั่งลงไป แล้วไอ้ขวัญมันจึงตัดสินใจ ขึ้นหลังควาย
แล้วก็หัวเราะขึ้นว่า
แล้วก็ขี่ควายแล้วหัวเราะดังๆขึ้นว่า และแล้วไอ้ขวัญมันก็เลยขี่ควายไปยังกลางท้องทุ่ง ควบควายไปด้วยความ
ขาด
ขาดอะไรอีกอะ
โอ้โหมันเล่นไปไม่ได้เหยียบมือควายเนี่ย
ควายมีมือเหรอ
แค่เหยียบมือแค่นี้คุณก็โวยวายแล้ว
ดูตามมาตาเรือเลยนะครับ
ขอโทษ
สรุปแล้วคุณได้เล่นเป็นหรือเปล่าถ้า
ขอโทษครับ ขอโทษขอโทษคุณละเวงเขาถามว่าควายมีมือเหรอ
เหยียบมือควาย
ขาหน้าเขาเรียกขาหน้า
เรียกขาหน้า
เหยียบขาควาย
ไม่รู้ไม่เคยเป็นควาย
ก็ตอนนี้คุณเป็นควายถ้าเกิดเขาเหยียบแล้วก็หุบเข้าสิ แล้วก็งุ้มเข้าก็เหยียบไม่ได้แล้ว
อ๋อผมต้องมาระวังอีก
เอ้าไม่ใช่ระวังก็คุณก็เอาหลบเขาหน่อยก็ได้ นั่งลงไปเอางอเข้า
เขานั่ง
อันนี้นะ
งุ้มเข้า และแล้วไอ้ขวัญจึงตัดสินใจขึ้นขี่หลังควายไปกลางทุ่ง
ฮิฮิ อ้าว โอ้ยโอ้โห
อะไรอีกอะ
บ้าปะเนี่ย
อะไร
ขนาดเอาขาหน้าเข้ามาเนี่ยยังสอดขาเข้ามาเหยียบอีกนะ
อะไรล่ะคุณจะโวยวายนอนลงไปนอนลงไปเป็นควายปัญหาเยอะจังเลยนี่ถ้าปัญหาเยอะนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีนางเอกนะครับขึ้นมา ถอดชุดบิกินี่แล้วนอนคุกเขาอยู่บนหลังควาย เอาจริงดิครับ
เดี๋ยวผมเป็นควายเอง
ครับผม
เต็มที่เลย
ได้เลยและแล้วไอ้ขวัญจึงขึ้นไปขี่หลังควายและแล้วมันจะลืมพึงลำพันกับตนเองขึ้นว่า
เหยียบเลยเหยียบเต็มที่เลย
เอาชีวิตลำพึงลำพันถึงชีวิต
ผมว่า หาอะไรให้พระเอกอมหน่อยดีกว่าฮะ
และแล้วมาจึงลำพึงลำพันขึ้นว่า
ถ้าเธอไม่รักฉันไอเรียม แล้วฉันจะไปอยู่เพื่ออะไร
ฉันจะไปอยู่เพื่ออะไร
และแล้ว
พูดอะไร
ท่าน
พูดแบบขอโทษครับ
อีเลียม
ขอโทษครับแล้วฉันจะไปอยู่เพื่ออะไรหมายความว่าไง
อีเลียมถ้าเอ็งไม่รักข้าแล้วแล้วข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
อีเรียมถ้าเอ็งไม่รักข้าแล้วฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
และแล้วไอ้ขวัญมึงตัดสินใจขวางมีดขึ้นมาหมายจะปิดชีวิตตัวเองตายคาท้องทุ่งและแล้วไอ้ขวัญมันเงื้อมีดขึ้นสุดมือมันตั้งใจจะปิดชีวิตตัวเองมันจะแทงลงกลางอกของมันแต่ไอ้ขวัญด้วยความเสียใจด้วยความอ่อนล้ามือมันไม่มีแรงมือมันไม่มีแรง
เฮ้ย
มือมันเริ่มสั่นมือมันเริ่มสั่นดาบกำลังจะล่วงดาบกำลังจะล่วงล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
สัน
เอาอะไรอ่ะ
ครับ
อะไรอะ
เอา คัดอีกแล้ว
มีอะไรอีกัน
เป็นอะไรอีกล่ะครับ
อะไร
เป็นอะไรล่ะครับเสียวหลังวาบเลยครับ
เอ้าแล้วคุณจะเอายังไง
ผู้กำกับช่วยพากให้หน่อยดีกว่า
ภาคไงอ่ะ
ควายตกใจ หงายท้องพึ่งเลย
เดี๋ยวควายที่ไหนไงท้องได้
ก็ หันหลังแบบเมื่อกี้นี่นะ มองก็มองไม่เห็นระแวงก็ระแวง
มันเสียว
หงายท้องดีกว่ามันเสียว
อ๋อและแล้วในขณะนั้นเองควายตกใจหงายท้องพึง ไอ้ขวัญด้วยความเสียใจ มันเดินทางไปตลาดมาแล้วไปกินเหล้ามาด้วยความเมาไม้ของมันนะ
เดี๋ยว มันไปกินเหล้ามาตอนไหนนะ
มันเมาไงมันเสียใจมากที่คนรักหนีจากมันไปด้วยความเมาของมันมันเดินโซซัดโซเซมันมาหาไอ้ควายเพื่อนยากของมันเพื่อจะล่ำลาไอ้ควายเพื่อนรักของมันและแล้วไอ้ขวัญจึงตัดสินใจแทงตัวเองไปหนึ่งทีแทงตัวเองหนึ่งทีก่อนแทง แล้วมาชักมีดออกมา ชักมีดออกมาไอ้ขวัญมันจะขาดใจตายและแล้วมันจึงเดินมาหาควายเพื่อนรักของมันแต่มือของมันมือไอ้ขวัญของมันมันไม่มีแรงมันไม่มีแรงที่จะกำด้ามดาบเอาไว้มือไอ้ขวัญมันเริ่มสั่นเลือดมันกำลังไหลพรากมันกำลังจะสิ้นใจตายและแล้วไอ้ขวัญมือมันเริ่มสั่นดาบกำลังจะร่วงดาบกำลังจะร่วงร่วงแล้วร่วงแล้ว
อะไรอะ
โอ้ยหนังอะไรวะเนี่ย
ไงครับ
นะครับทีมงานตลกของเราก็ต้องลาเพียงเท่านี้นะว่าเดี๋ยวเราต้องรับงานไปนะครับเราต้องเดินทางไปสุไหงโกลกนะครับ
โอ้โหตีหัว
นะเพื่อไป
เล่นสุไหงโกลกเลยเหรอครับ
เข้าบ้านเลย
ครับเล่นเดือนหน้า
โอ้ทำไมต้องรีบไปด้วยครับ
เราต้องเดินไปตั้งแต่วันนี้ครับ
โอ้เดินไปเลยเหรอครับ
เราไม่มีรถครับ
โอ้ขยันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณกันนะ
งั้นลาไปก่อนเดี๋ยว
เอาแจกน้ำบัตรเลยน้ำบัตร
ฮาศาสตร์
นำบัตรเดี๋ยวเอาฝากไว้ที่ผู้จัดการ
ไหนฮะขอนำบัตรด้วยครับ
ไม่ได้มามีใบเดียวฮะ
เอาแล้วเวลาไปติดต่องานจะให้เขายังไงอ่ะ
มีใบเดียว ก็ให้ดูแล้วก็เราเอาไปที่อื่นต่อ
ต้องจำ
ต้องจำเอาลาละค่ะ
จำนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเล่นเท่าไหร่ชั่วโมงเท่าไหร่
ไปเลย เอาชั่วโมงละ400ค่ะ
เหรอ
ค่ะ แล้ว
แล้วถ้าเกิดเล่นไปแล้วคนไม่ฮา
คนไม่หาเราแถมตังค์ให้อีก700ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณฮาศาสตร์ตลาดกระจายนะครับครับผมท่านผู้เกียรติครับก็หัวเราะกันอย่างหนำใจไปแล้วนะครับกับทีมงานฮาศาสตร์ตลาดกระจายนะครับต่อไปนี้ถึงเวลาเริ่มพิธีการของงานในครั้งนี้เลยนะครับไปพบกับท่านประธานของเราเลยครับคุณละเวงครับ
ประหยัด ไม่ต้องไปขำกับเขาสิ
ชอบไหม
จัดแจงให้มันเดๆหน่อยเดี๋ยวป้าไล่ออกให้หมด
ครับ
ตั้งใจฟังด้วยทุกคน เล่นกันดีมากฉันขอซื้อได้ไหมเชือกเนี่ย
เอาจะซื้อไปทำไมครับ
อยากเอาไปเล่นจูงควาย <laughs> สวัสดี
คุณละเวง คุณเก่งมากนะพูดกับก้านไม้ก็ได้อะ
นี่ไง
ขอโทษครับ
กำลังจะบอกปลายตาไปมองประหยัดไงประหยัด
ครับขอโทษครับ
สูงไป
บีผิดระวัง
และในวันนี้ เฮ้ ประหยัด
ขอโทษครับขอโทษครับ
ต่ำไปแล้วพยายามจะกดให้มันต่ำจะให้มันตรงโฟกัสหรือไงทำไม จะเอาให้ได้ว่างั้น
เดี๋ยวลองไมค์ให้
ลองซิไม่อ่ะ
ฮัลโหลกับข้าวครับกับข้าว ดังดิ
กับข้าวอะไรกับข้าวอะไรฮะ
เชิญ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 
สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนวันนี้ขอบคุณที่มาในงานเปิดนะคะวันนี้จะขอแจ้งแถลงข่าวเลยว่าฉันระแวง
ระเวงระเวง
ไม่ใช่
แล้วเว้ย
ระแวงไอ้เนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
ระแวง
ระเวง
ระแวง จะมีการเปิดตัวหนังซึ่งเป็นการร่วมทุนที่แพงมากๆนะคะเป็นระดับหมื่นล้านบาทแต่ก่อนที่เราจะทำการเปิดตัวหนังกันนั้นวันนี้ฉันขอโชว์เสน่ห์ปลายจวักอีกแล้วที่ฉันมีอาหารที่ทำเอง
โอ้ครับ
ขอเสิร์ฟให้กับทุกคนได้ลิ้มรสและรับประทานกันเช่นเคยค่ะ เชิญ รออะไรล่ะ
ครับครับ
ไปเอามาสิ
ครับครับ
อ๋อวันนี้ทำอาหารมาให้พวกเราได้ทานกันด้วยเหรอครับ
ขอเชิญค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเชิญทุกท่านเลยนะครับเชิญครับผู้สื่อข่าวครับเชิญเชิญเชิญครับ เชิญครับ คุณสุวัฒน์เชิญ เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวอะไรอ่ะนี่เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
มันติด
ยังไงนะเอาใหม่เอาใหม่ ข้างอ่ะเฮ้ยติดแล้ว ถอยหลังมาถอยหลังมาครับ
ได้แล้วครับ
นี่ แค่นี้ยังขึ้นไม่ได้เตียงไม่รอดไปครึ่งวันเลยเหรอ
เตรียมขึ้นได้สบาย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาทุกคนเลยครับเชิญเชิญเชิญ
มา
นี่คือซาลาเปาจ้ะ
เชิญครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
ซาลาเปาฝีมือของฉันเองอยากให้ทุกคนกิน
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
กิน กิน
มา คุณโดมเชิญนะคุณโดม
ไหนโดม
โดมนี่คุณโดม
สูงก็ลูกหน่อยเดียวนะ
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย
ไม่
ไม่
คืออะไรอุ้ย
ต้องเสียใจด้วย
ให้พวกเรานู่น
กิน
ซาลาเปา
ได้แล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับ กินได้เลยครับ
หยุด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทุกคนอย่ากินนะครับ
ครับผม
อะไร
อย่านะครับ
ซาลาเปาเนี่ยข้างในมันเป็นเนื้อคน
เฮ้ย
ซาลาเปาเนื้อคนถูกครับ
อีไรอีไรจีบี้หรือจีบี้หรืออะไร
เอาไทยเอาไทยเอาไทย
อะไรก็อะไรไงจะบ้าหรือไรซาลาเปาเนื้อคนอุตะอุตะอุนะอุนะเฮ้ย
เลย
อะไรมันจะเป็นเนื้อคนได้อย่างไรอุตะอุตะจะบ้าหรือมันไม่ใช่นะอย่ามาพูดจาเลอะเทอะ
ไอ้สามเถอะไอ้สามคนจับตัวไว้
เลยเถอะ
ได้ครับ
อะไร
มาเลย
อะไรจะ
อีกจะไปไหน
จับไว้
โอ้ยแรงเยอะ
เฮ้ยดิเลยกัน
โอ้ย
ถ่ายรูปไว้
แรงเยอะจัง
ไปฉันจับฉันทำไม
เฮ้ย
อุ้ยนี่
อยู่เลย
จับแกทำไมอะเหรอ
เดี๋ยว อะไรอะไรเดี๋ยวไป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 โอ๊ย
อะไร
ต้องดูอย่างนี้ต้องดูอย่างนี้
ทำไม
นี่
มีอะไร
จับซะจริงจังเลย
เปิดเสื้อด้วย
โดนไหม
มุดด้วยมุดด้วยต้องจับเอาไว้เพราะแกเนี่ยคือฆาตกรโรคจิต ที่ชอบฆ่าคนใช่แล้วก็ตัดส่วนแก้มก้นเอามาทำซาลาเปาใช่ไหม
ไอ้บ้าเหรอหน้าอย่างฉันนี่นะหน้าอย่างฉันนี่เนี่ยเป็นโจรโรคจิต
นี่แหละหน้านี่แหละโรคจิต
นี่ อย่ามาใส่ความอย่ามาใส่ความฉันมีหลักฐานหรือเปล่า
อ้าว
ก็นี่ไงล่ะหลักฐานมาเนี่ย ไม่ต้องดิ้น หลักฐาน ฉันจับหลักฐานไว้ โอ้ย ไปดิ้นข้างนอกไป จะดิ้นทำไมเนี่ย
โอ้ยใหญ่
นี่ไงจับหลักฐานได้แล้วที่แท้แกสองคนก็ร่วมกันคิดทำผิดกฎหมาย โดยการทำซาลาเปาใส่เนื้อคนส่งออกไปขายที่สามเหลี่ยมดินแดง
โอ้
ทำไมไปขายแถวนั้นอ่ะ
อ้าวก็ไปเจอแฟนตำรวจตำรวจเขาเลยแจ้งเบาะแสมา
ตายแล้ว สามเหลี่ยมดินแดง
ใช่
แกทำไมเอาไปขายสามเหลี่ยมดินแดงฉันบอกให้ไปเอาไปขายสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
นั่นไปไม่ถึงมันไปเดินขายตรงแยกไฟแดงพอดี
เจอตำรวจ
ตายแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้ฉันก็เลยอุทานขึ้นว่า
ส่งมาทำไมแล้วปะโถ
ล็อกไว้อยู่
เดี๋ยวนะพวกแกเป็นตำรวจปลอมตัวมาเหรอ
ใช่แล้วท่านนายตำรวจใหญ่เจ้าของคดีนี้
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ถูกต้อง
ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรวะ
สารวัตรใหญ่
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 โกหกทำไม
เมื่อคืนฉันเห็นไม่เห็น
เมื่อคืนมันยังไม่งอน
ทำไมต้องให้มันงอนด้วยเหรอ
ถ้ามันโมโหแล้วมันนั่นแหละ
ยศอะไรมีงอนด้วย
นี่เราจะ
ทั้งหมดพวกเราวางแผนร่วมกันจับเธอสองคน
ใช่
เพื่อ วางแผนให้พวกเธอตายใจตอนนี้รู้หมดแล้ว
หลังจากที่เราไปตามแผนไปถึงอยุธยานะ
ใช่ไปเจอแม่พิมพ์ก่อนไปเรียกว่าแม่พิมพ์แม่พิมพ์
โอ้ย
ไม่ใช่คุณช้างคุณแผน
ไม่ใช่ไปตามขุนแผน ไม่ไปตามแผนที่วางไว้
ใช่
ในที่สุดก็เกมจนได้นะกากาคุณไม่ยอม
หยุด มันไม่ได้เกมง่ายๆหรอก
ก็โดนจับได้แล้วไง
หยุดเลย
เอ้านี่แกด้วย
อ้าว
แกคือ
พวกมัน
จับตัวไว้
พวกเดียวกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยจับเหรอ
จับ
แกงพวกฉันไม่ยอมพวกแกจับง่ายๆหรอก
นี่แล้วแกจับใครเนี่ย
แกไงเป็นตัวประกัน
แล้วฉันต้องตกใจกลัวไหม
อ้าวปืนนะเนี่ย ปืนนะเนี่ย
อ้าวแล้วไงอ่ะ
อย่าขัดขืนนะนายอย่าขัดขืนถ้าเกิดขัดขืนแล้วก็เฮ้ยโดนยิงตัวประกันได้เลย
ให้ปล่อยพวกฉันช่วยดิ
ปล่อยพวกนี้ปล่อยพวกฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมาจับฉันฉันไม่ยอมไม่จับ
ใครจับ
จับเนี่ย อยู่เฉยๆเฮ้ยปล่อยตัวดาวเรือง
ๆเฉย ไป
กลับเราเองเดี๋ยวนี้
ไม่ไป
เฮ้ยถ้าไม่ปล่อยเราเวงกับดาวเรืองออกมาแล้วก็พวกแกตาย
หยุดนะ
ไม่ไป
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ใช่ ทุกคนหยุดขณะนี้ตำรวจสองคนได้ล้อมกลุ่มพวกคุณไว้หมดแล้ว
แล้วจะบอกจำนวนทำไมวะ
เนี่ยคนจริงๆ
อ้าวในเมื่อต้องการแบบนี้เหรอได้เสียงนั้นมันก็ต้องมีตายกันหน่อยละเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะไฟวะ
ไฟ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ตรงไหน
ไปดูดิ
อะไรอะ
เปิดแล้ว
ไปสว่างแล้ว
เฮ้ย
เอาแก้มตูดคืนมา
มาผีตัวใครตัวมันเว้ย
เว้ย ตายแน่ แก ต้อง กำลังเวียนหัวเนี่ย ปลาหวานก็ขึ้นอยู่ ฆ่าไปหมดเลย
ขอตั๋วด้วยฮะ
อ๋อต้องใช้ตั๋วด้วยนี่ครับมีพอดีเลย
ตกลงจะส่งดอกหรือว่าจะถ่ายเลยครับ
เอาไปต่อดอกดีกว่าครับ
ไอ้บ้า จะเป็นตั๋วจำนำตั๋วระบงด้วยเฮ้ย
ฉันขอท้าแกสองคน
เอาดิ
ถ้าแกชนะฉันสองคนได้แกจะให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมแต่ถ้าแกสองคนแพ้แกก็ยอมมาเป็นเมียฉัน
เฮ้ย
เราเป็นผู้หญิง
เราต้องท้าไงหนูงงหมดแล้ว